โอเคทุกคนครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่ในเว็บเนี่ยครับผม Good ไอ ดี Shop นะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้พี่มีคนมาแจกด้วยนะผมแล้วก็พาทุกคนนะผมมาหา ไอ ดี หลักสิบกันนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี นะผมก็มาดูกันเลยครับทุกคนนะหรืออาจจะได้อ่า ไอ ดี ไปฟรีๆเลยก็ได้นะทุกคนก็มาดูกันครับทุกคนนะว่าเป็นอย่างไรนะครับทุกคน โอเคก่อนอื่นนะผมต้องสมัครกันก่อนนะผมทางด้านบนนะผมจะเป็น user นะครับแล้วก็บรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามนะจะเป็นรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยครับผม นี่ครับผมก็เข้ามาในหน้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะผมก็หน้าเว็บนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้ผมมี ร้านโคตรคุ้มนะผมมีร้านอาวงล้อสุ่มไอดีนะผมไม่มีเกลือนะครับผมแล้วก็ตู้ลุ้นไอดีครับผม อ่า มีให้เราเล่นมากมายเลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นนะผมก็นะแนะนำเลยนะทุกคนอันนี้เป็นรายการเติมเงินล่าสุดนะผมก็มีคนเติมมานะแปดร้อยห้าร้อยตรงนี้ โอเคมาครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนมาดูเป็น นี่ครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะผมมาอยู่กับไอดีหัวค้างคาวนะทุกคนนี่ฮะ โอเคมาดูกันนะเดี๋ยวว่าจะได้อะไรบ้างนะทุกคนก่อนอื่นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนโอเคครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคเราต้องมาเติมโค้ดกันก่อนนะผมวิธีการเติมโค้ดก็อยู่ง่ายๆเลยนะฮะน่าจะเติมเป็นกันทุกคนนะหลายคนแล้วมั้งทุกคน แล้วก็นะผมใส่โค้ดตามนี้เลยนะทุกคนนี่ฮะตามนี้เลยครับ โอเคพี่ได้แปดนะผมใครที่ได้มากกว่าพี่ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับหรืออาจจะได้น้อยกว่าพี่ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะโอเคสำหรับเว็บนี้จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะครับใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้นะทุกคนมันมีคลิปสอนอยู่นะครับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็พี่จะเติมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ครับผมก็ไปครับผมไปจัดครับ ไอดีหัวค้างคาวครับผม นี่ครับซื้อเสียงสำเร็จครับเรียบร้อยครับ นี่ครับผมก็จะเป็น ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี password อยู่ตรงนี้ครับผมเข้าสู่ระบบ refresh นะผมเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคน โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปไปดูใน ไอ ดี กันครับทุกคนนะ ไปดูกันเลย โอเคทุกคนนะผมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี ไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ครับผมก็จะเป็น หัวค้างคาวนะครับผมแล้วก็จะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับผม ไอ้จะเป็นปืนนะผมปืน อ่า เอ เอ็น นะผมเก้าสิบสี่นะทุกคนนี่ฮะก็จะมีหมัดนะผมอันนี้เป็นหมัดเอ่อเขาเรียกอะไรนะ หมัด ยูนิคอร์นนะทุกคนนี่ฮะดูเอฟเฟกต์ ดูเอฟเฟกต์ต่อยครับอย่างสวยทุกคน หัวค้างคาวนะครับหน้ากากไฟนะครับผม อืมก็จะมีนี่ครับนี่ เอาจริงโคตรตึงนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้ดีนะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ เก้าสิบเก้าบาทโคตรคุ้มจริง โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม